เอาปู่พามาใส่เนาะบัดนี้เนาะ
ผสมกัน เต่ากับพญานาค บ่แม่
สายเดียวกันเด้
อืม
อันนี้ตามรักเพิ่นเสนาเต่าอัน ลงสู่เมืองนาคได้เด้นี่
แม่น ที่เพิ่นลงไป
โอ้ย
ที่เพิ่นลงไป ขับพญานาค
แม่น
ใหญ่แล้ว
ในประวัติพระพุทธทาส
คือเฮ็ดจังซั่น
พระพุทธนี่ละก็สิได้ กระเพื่อนในลงไปในอันนั้นที่นาวนลงสู่เมืองนาคได้
โอ้ เอาให้ได้ก็ให้ปู่
ไปตัวพญานาค
เอาคักๆจังๆเด้อปู่เด้อ
เอาตลอดเพิ่นว่าเป็น
จังไดลูกหลานก็ยัง
ครับ
แขนใส่หลังรถกูเอ้ย
ลูกหลานก็ปึกกันนะคือเขาปู่เอาสัดๆให้ ทั่วประเทศทั่วโลกเพิ่นได้มีโชคมีหมานนำเพิ่นจะได้มาร่วมบุญกับปู่เด้อปู่เด้อ
คือสำรวจสิเอาเพิ่นออกมาเบิ่งบัด มาปูออกมาพี่บัด กลับเข้าห้องบ่ได้กลับเข้าห้อง
มึงดูแม่เบิ่งบอกว่าให้กลับมาพี่ซั่น
ก็ว่าอืดก็แบบ
อืม
เสียงว่า เสียงว่าเป็นเสียงพญานาค
โอ้แม่
เสียงเป่าเสียงลม
เสียงบ่สิเสียงข้าง
อืม ครับผม
โอ้เลิกเรียนแนวไอ้เหี้ยเราที่ปู
ท้องเพิ่นอีกบ่ท้อง
พอมีอยู่บ้าง
แคปหน้าจอไว้พี่น้อง FC ครับผม
พี่น้อง
ตัว
เบิ่งทองชัดๆเด้อครับเด้อ
น้ำหนัก
สร้างเสือได้จับไว้แล้ว
เบิ่งจากตรงนี้จะสร้างเสืออย่างเห็นบ่นี่
ครับ ตามช็อตเด็ดตัวเลขปูเตา
เนี่ยสงสัยเพิ่นสิคายนี่เห็นบ่เนี่ย
หนังท้องเนาะ
แม่น
หนังท้องป่องๆออก
เพิ่นหาของเราสร้างเสือเอาไว้พุ่นล่ะ
เอาเพิ่นไปพุ่นละหาเนาะให้เพิ่น
ครับ
แม่น
หาน้
น้ำหนัก
เพิ่นหาหมองปลอดภัย
เรามาเลาะเบิ่งเขตแดนเรา
ยางผ่านหน้ารถคันนี้ บัดนี้เงินเอกเฮียกับตัวเดียวกัน
90เดือนครับผม
นี่ครับ
น้ำหนักแก่90นะครับเนาะ
8กศ ครับ9012นะครับเนาะ
ครับผม
ครับ
บรรยากาศเป็นกันพี่น้อง FC ใช้วิจารณญาณในการรับชม
ครับเป็นบรรยากาศอยู่วัดภูเททองนะครับเด้อเมื่อนี้ครับทั้งแม่ครู่และก็ลูกศิษย์ลูกหาครับมา ซองเบิงปูเตาครับ ครับมาขอโชคขอหมานขอโชคขอพรกับปูเตาครับ FC ท่านใดได้เบิ่งคลิปนี้แล้วครับก็ขอให้สุขๆมันๆครับอันนี้ เป็นปูเวียดเนาะครับเนาะที่พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกๆท่านครับที่ร่วมกันเฮ็ดกันสร้างมาครับก็โอ้ยอย่างสวยงามครับ ครับขอโชคขอพรจากปู่เวสสุวรรณเฮาเด้อครับเด้อ ครับ
หมดแล้วมัน
ดอกไม้เทไว้นี่เพิ่นแม่เพิ่นอยาก
ครับ
ให้ย่างออกมากินเลยติ
เอาไว้หลายจุดเลย ไว้หมองน้ำครับ
เอออย่า
โอ้เพิ่นหูจักหยังหคนอยู่คนกิน
เออ
ไว้หมองเพิ่นนอนนะ
เออ
อันนี้เป็น เขตแดน ประตูนรกสวรรค์เนาะแม่ครู่แม่นบ่ครับ
อืม เดือนนรก
เดี๋ยวนรก
ครับ
มันเฮ็ดแล้วมันมี รูปปั้นเต่าอยู่ในนี้
ครับโอ้
บัดนี้เวลานั้นสร้างเสว่าเพิ่นสิไปอยู่หม้องรูปปั้นเต่า
เดี๋ยวแอดยิมพาไปเบิ่งรูปปั้นเต่าครับเดี๋ยวแอดยิมเข้าไปเบิ่งครับอึ๊บ
เออเข้าไปเบิ่งก็ได้ นั่นเด้ ว่าอันพอดียามไปยามใดสร้างเสเข้าไปแล้วสิเห็นเลย
ปูลูกไปในเด้อ
แล้วสิเห็นเต่าอยู่หั่นเลยเพิ่นบ่ค่อยย่างไปไส
มาปูมา
มาเคยเฝ้ามา
เพิ่น มีแต่เพิ่นบูไปหั่น
ใช่ครับ
เออเนี่ยไปเบิ่งดู
ครับพี่น้องเดี๋ยวแอดยิมตามมามองอยู่โอ้เป็นรูป
เพิ่นสินอนอยู่ด้าน
โอ้มาเบิ่งดูแม่ครู่
หลัง
เขาเบิ่งไหมครับนี่ครับนี่ย่างเบิ่งนี่ก็ได้โอ้เป็น
ถ้าก็สีลมออกก็ได้ครับเอาออกก็ได้
ครับเป็นรูปเดียวกันกับปูเลย ครับ นี่ครับเด้อนี่เป็นรูปปั้นครับพี่น้องเพิ่นมาอยู่นี่แหละครับ ครับนี่เป็นรูปปั้นเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ ครับ ครับโอ้นี่ ว่ามันตัวเดียวกันนะรถ ครับเป็นรูปปั้นปูเตาเด้อครับเด้อ ครับพี่น้อง ครับFC ทุกท่านนะครับเด้อได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ให้สุขๆมันๆครับลำดับด้วยครับสวัสดีครับสวัสดีครับแอดยิมครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกๆท่านด้วยครับเด้อ ครับอันนี้เป็นรูปปูเตาเนาะครับเนาะ ครับ นี่ครับต่อไปเราก็จะได้มาซอยกันบูรณะตรงนี้แหละครับให้เป็น แดนนรกสวรรค์เนาะครับเนาะ นี่ครับผม เป็นรูปปั้นปูเตาเพิ่นมาอยู่นี่แต่ที่สร้างเสย
แม่น
โอ้
เพิ่นมาอยู่นี่ล่ะ
ครับผม
นั่นเด้มันเป็นแปลนนั่นเด้
ที่
นั่น
โอ
โซนนี่ล่ะอยู่โซนนี่ล่ะบ่อยู่ไกล
้ ครับ
เออครั้งแรกที่นั่น
ครับผม
นี่ล่ะจัง จะได้ทางบัดนี้บ่เปียกโอ้เพิ่นหมุนเข้ามา
เต่าตัวนี้
แม่นเพิ่นมาอยู่ใกล้ๆกันนี่ล่ะ
โอ้เพิ่นหมุนเข้ามา
ย่างก็มาย่างเอาอยู่นี่ล่ะ ไปหารอปลาบ่เห็น
รูปจำลองเพิ่นแม่ครู่
เออ
ครับ
โอ้แต่พ่อแม่เพิ่นอยากมาอยู่วัดตอนนอนทางเฉย
บ่มี เอ้ย นี่เด้
แม่น
บ่ได้แท้มีรูปปั้นเต่าอยู่
โอ้ยแม่นี่หลี
เพิ่นจะอยู่ด้านหลังนั่นน่ะ
นี่
ยิ้มหัวตลกยาวด้วยนี่
อยู่ด้านหลัง
ป้าโถ
แต่กินคุ้มเบิด
ว่าตัวเดียววันองค์ตัวเดียวกัน
อืม
ภาพอันเดียวกันเลย
ป้าโถ
ครับผม
เอาทำมึง
ป้า
ถูกไหมมึง
เพิ่นเฮ็ดจำลองไว้
ครับ
ปะโธ่
ตั้งเสยว่าเอ้ยปู่เต่ามาอยู่นี่แหละว่าซั่น
ครับผม
มาอยู่นี่มาง้อยอยู่นี่ติ
อยู่ด้านหลังนะครับอยู่ด้านหลัง
อยู่ด้านล่างมาอยู่
โอ้มาอยู่ทางหลังนี่ว่าติบ่ไปไสว่า
อ
เพิ่นบ่อยู่
ืม
ติ
ทางหน้าอยู่ด้านหลัง
โอ้คนอยากให้
ป๊าดเราก็หมุนมาหา
ครับผม
ถ้าก็อยากให้ฮู้เนาะว่าอยู่นี่
จนได้เนาะ บัดที่แรกตั้งมาปล่อยไว้ซื่อๆเนาะ
ป้า
ครับเอามาปล่อยไว้ครับ
อืมมาทางนี้บ่น้อยๆจังสิเห็น
ปล่อยแล้วนำหายางหาไสก็บ่
ครับ
ป้าโถ
เห็น
ป๊า
อยู่นี่เฮาก็บ่ฮู้เนาะว่า
ดย่างหาว่าซั่นติบัดที่แรก
แม่นปลาหกเนาะอยู่โซนนั้นหา
บ่ฮู้ว่ามีเต่ามีหยัง
ครับ
บ่เห็นเห็นอยู่พี่
อืม มาอยู่นี่ล่ะว่าติ
ครับอยู่ด้านหลังนี่ครับ
เป็นภาพจำลองเพิ่น แสดงว่าเป็นภาพจำลองเพราะแต่เก่าแต่แก่มันนึกว่าตัวเดียวกัน
ครับ
มันก็เดียวกัน
เอ อตัวเดียวกันเลยเหรอครับ
<laughs> นี่มาอยู่นี่นะ โอ
หลังกับเป็นเหลี่ยมมือกันเด้ครับเป็นคมๆ
้ อืม
เมียน
มือกัน
<laughs> ร้านกะเหลี่ยม
ครับ
<laughs> ห้องเดียวกันเลย
จังได๋จะหูจักหม้องเจ้าของอยู่หั่นดอกมาหมุนอยู่
มันก็มีคน
มาอยู่ด้านหลังว่าซั่น
อยู่ด้านหลัง
อืม
เพิ่นสร้างปีพ.ศ. ได้หาเบิ่งดูพ่อเยี่ยม
อ่ะเบิ่งปีพศด้วยสร้างเสือบัดนี้
เพิ่นเขียนไว้บ่
นี่บ่เนาะบางทีพวกเนาะ
โอ
ครับผม
้
เนี่ย
นี่คือพญาแถน
พญาแถน
<laughs>
พญาแถนถูกเลย
พญาแถนเนี่ย
อันไหนพญาแผนครับ
เอาเขียนค่ะ
โอ้พญาแผน
โอ้
ยิ้มพูดจ้ะ
บ่มีเลยครับพศบ่มี
บ่มี
เออเพิ่นบ่เขียนไว้ เพิ่นบ่ได้เขียนปีพ.ศ. ไว้เนาะโอ้มีฮอด
อันนี้เป็น
จำลอง
เลขอิหยัง
มีบ่ตาเสย
ฮะมีตัวเลขบาทนี้เอา
ตัวเลขเป็นไฟต่างๆอยู่
มึงดู ได้ล่ะ
เอาเบิ่งดูเบิ่งดูว่านเข้าไปหมุนเบิ่งดู
เจวันไปเจาะช็อตเด็ดแล้วครับมื้อนี้
เดี๋ยวว่าครับอีกไหม
ครับนั่งหันหน้าใส่กล่องอันนั้นล่ะครับถูกต้อง โอ้อันนี้รูปจำลองนะครับเนาะ
โอ้บ่ได้แท้เพิ่นก็เฮ็ดภาพจำลองนี่ไว้เนาะ
ครับ
บ่รู้จักหม้องมาซั่นล่ะ
ว่านก่อนผมสิกลับผมหาบ่เห็นเลย
โอ
ไอ้ก็บ่เห็น
้
น้ำจะบ่งปลาล่มแล้วน้ำมาอย่างเดียว
กินเสาออก14วันกินเสาออก14
แม่นก็เรียกกับปูเนี่ย หาหนึ่งสี่
ฟาดออก8 5ทั้งบนทั้งล่างถือทั้งบนทั้งล่าง
นี่เกียร์วันนี่เด้ นี่เดี๋ยวตัวเลขอยู่
ว่าเอา8 5ทั้งบนทั้งล่างถือทั้งบนทั้งล่างเลยครับซื้อ8 5 8 6
รอบ4 โมงบ่ครับ
ครับ
เป็นของอะไรเตียงไอ้เสก
ห้างสิงครับผม
หั่งเสง
แต่ว่ายิ้มมาเบิ่งทางนี้ดูนี่
ครับผม
ทางนี้มอง
8 5ที่ถูกตรง
ฮานอยหั่งเสงออก8 5เข้าบนเข้าล่าง
เนี่ย
เขาบนเขาล่างเลยครับ
ครับผม
นี่มองนี่เป็นเลข3 ตัวใหญ่นี่
โอ้ครับ
เห็นบ่นี่ ไอ้ยิ้มนี่เห็นบ่พี่ แต่ว่าสั่งซื้อว่าเห็นมีตัวเลขอีหยังอยู่นี่มันอยู่หม้องนี้เพิ่นโอ้ตายตายอ่ะ ซุ่ม
ครับแอดยิม
ที่8 5 ทั้ง
นี่เห็นบ่นี่เลข
ถ่ายเบิ่งนะพี่น้องเด้ออันนี้
บนทั้งล่าง
เพีย
เป็นรูปจำลองเพิ่นเด้อครับเด้อเพิ่นเดินกับบักกว้างครับบัดสิมาอยู่กับมาอยู่ทางหลังปูเต่านี่แหละครับ โอ้ยจะมันคือกันครับ
เจ้าเห็นบ่ล่ะนี่บ่นี่
มันยังติ่งติ่ง
อันละพญาแถนนั่นล่ะ
พญา แผน
เห็นต้นไม้ติ่งไหม
ครับพี่น้องเบิ่งดีๆนะครับเด้อ
ผมต้องกิน
แต่ว่าผมทุบเลยเขียนพศสร้างเนาะ
แม่น
เพิ่นสิบ่เขียนไว้กำแพงบ่สร้างเสือ
ก็บ่รู้คือกัน
เนาะ
ตรงนี้อยู่หรอ
เพิ่นต้องเขียนไว้กำแพงเด้
อ้าวไปแล้วคุณ
พญาแผน
นอกจากสิถามปู่เด้อปู่สิฮู้
จับเบิ่งท้องมันก็ได้
ปู่แล้วค่อยสิฮู้ว่า
แม่นต้องถามปูแม่นถามปู
สร้างพศใด
เพราะเพิ่นบ่ได้เขียน
ค่ะบ่แน่เนาะปู่อาจจะให้โชคอยู่เต่าตัวนี้แหละค่ะ
บนทั้งล่าง
ได้ 400
เก่งเลย
เสียเอกถึกบ่ล่ะหมานบ่ล่ะ
ได้ 400
เต็มๆเลยตี 40,000ครับ
ได้ 40,000
โอ้ หมานหมาน
เสียเอก 40,000แตกแล้วครับพี่น้อง
หมันครับ ไปได้สิหมันในจังซี่นะมันโอ้
ถึงข้างบนข้างล่างสิ
ครับ
แต่หาปู่อะนะปู่ให้อะนำมาซุมื้ออะ
ครับ สาธุสาธุไปนำกันพี่น้อง
เห็นเลขตัวใดครับ FC เอาอยู่หัวปูเตาอยู่กระบาลเพิ่นนี่แหละครับ
กันนะครับ
อยู่กระบาลก็เป็นรูปเดียวกันดิ นี่เห็นบ่
ไอ้เยี่ยมมองนี่ก็เป็น
นี่มองหัวเพิ่นนี่เป็นรูปตัวเดียวกันนี่ครับนี่
แม่น
ครับ
เดี๋ยวไปทางผีคือจัง
เป็น ทางเสือมันเขียนเลข 3ตัวนี้
เห็น 50เดี๋ยวไปทาง
อยู่ไหนทางเสือ
อยู่หัวเลยเดี๋ยวมาครับ
เนาะเออนี่แม่นแม่นแม่น
50
ขึ้นปรากฏขึ้นแล้วครับบัดนี้
แม่น นี่
แม่นเห็น 50
ไอ้เยี่ยมนี่อยู่นี่50นี่
50พี่น้อง
เต็มอยู่กลางหัวเพิ่นเลย
นี่ครับเลขหาบ่ครับนี่เลขหานี่ครับนี่ขออนุญาตเด้อปูเด้อนี่
กลางหัวเลย
นี่เอากล้องใกล้ๆได้เยี่ยมเนี่ยกล้องไอ้เยี่ยมเนี่ย
ตัวนี้ แอดยิมวันสองนี่
นี่เบิ่งในกล่องนี่แห่งสีชัดเนี่ย
นี่ครับเห็นบ่ตัวนี้
แคปหน้าจอไว้พี่น้อง
นี่กล้องเครื่องนี้ก็กล้องเครื่องนี้ชัดกว่านี่
ครับ
นี่มัน 50 เดี๋ยวไปได้พี่ก็เห็น50
แคปหน้าจอไว้ครับผม
ครับ
นั่นให้บ่อยเยี่ยม
เห็น 50นะครับพี่น้อง FC ครับผม
ไอ้เยี่ยมเห็นบ่นี่เลข
บรรยากาศเป็นน้ำกัน
แต่ว่าวันเห็นเหมือนที่30ได้สร้างเสย
ใส่วิจารณญาณในการ
บ่
แม่น 3กับ5ตัวเดียวกันเนี่ย
รับชม
แม่นตัวเดียวกัน
คล้ายๆกันเลย
ครับพี่น้อง
3กับ5 แค่เฮาขีดอันนี้เลยเนาะ
หาย่าน
เบิ่งดีๆพิจารณาคักๆเลยครับเด้อก็ขอให้บารมีปู่ชีปะขาวปู่ตาหรือว่าปู่เต่าหรือว่าองค์ปู่เวสสุวรรณครับก็ให้
นะครับมา ใส่กล่องเอานะครับพี่น้อง FC
แม่นยางผ่านแต่เนาะผ่านหน้าได้ผ่านตรงเป็น
โชคๆมันๆลำๆรวยๆ ครับก็ขอให้ FC ทุกๆท่านเนาะครับเนาะได้เบิ่งคลิปนี้แล้วครับ อ่านลำๆรวยๆเนาะครับเนาะคิดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาทุกประการครับผม ครับพุ่นละครับปู่ก็คุยกับแม่ไอ้ปู่เต่าก็คุยกับแม่ครู่อยู่พุ่นละครับ ครับอ่ะ แอดยิมจะ
บอกเพิ่นว่าย่างไปคันนั้นอยู่ธาตุนั่นติคันอยู่ธาตุนั่นก็ย่างไปแม่น
โอ้ครับผม
เอาเราสิย่างไปบ่บอกว่า มีอิหยังอยู่ธาตุนั่นน่ะ
ครับ
หรือสิตีพ่อสัวเพิ่นว่าซั่น ไปลองเบิ่งปูคันแม่น แม่นบ่
ครับกำลังย่างมานะครับเนาะ
แม่นบ่ปู สิไปทางใดแม่นบ่แม่นหม้องนี้ติ ติ เอาหม้องนี้ติ เอาย่างเข้าไปที่ปูคันแม่น
ครับแม่ครู่กับพูดคุยกับปูเตาเป็นการส่วนตัวนะครับเด้ออันนี้บ่แม่น งมง่ายนะครับเด้อครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับ FC ท่านใดบ่มักบ่มักบ่เชื่อก็ผ่านเนาะครับเนาะครับผมอันนี้ก็เป็น ความเชื่อส่วนบุคคลครับผม ครับ ปูเตากำลังย่างมาครับย่างมาหายิ้มอีกแล้วครับยิ้มยืนอยู่กำแพงพี่ ครับ โซ่ความรอให้ยิ้มเบิ่งละพุ่นเฮ็ดโกโดโกโดมา โอ้ยมันรอครับคุณ ครับ ย่างมาหาแอดยิ้มแล้วบาดนี่ปู่ สิมาให้ตัวใดเนาะให้โชคให้มานตัวใดเนาะ ครับ ครับ FC สังเกตเห็นอันใดเด็ดๆนะก็บอก แนะนำกันมาเลยครับเด้อครับ
ดีๆครับผู้หลายอยู่
โอ้หม้องนี้เนาะผักบุ้งหลาย
ผู้ลาวผู้เพิ่นก็ได้
ฟังทางนี้จะเป็นฟังไอ้อันนั้นนะครับ
มัน หัวว่าเนาะผักบุ้งอยู่ล่างพี่
ครับ
ปูผักบุ้งหลายหลาย
ฮะ
ครับเบิ่งเงยข้อแบบบ่นั่นเลยครับ <laughs> เออ
พี่เยี่ยมผักบุ้งหลายหลาย
บ่ย้านเกิน
แบบบ่นั่นเลยนะครับเนาะโอ้ดีเพิ่นก็สิดีใจตัวลูกหลานพายางมาเที่ยวมาหยัง
ค่ะ
ครับผม
ปูแล้วสิกินบ่แม่ลองเอาใส่
กินบ่ผักบุ้งปัว
ลองเอาใส่ขาที่หน่อย
จับเพิ่นเพิ่นไป
กินไปบ่
อย่าเข้าไปเด้อมันหกอย่าเข้าไปเด้อ
ครับ
จับไปมัน
ปล่อยเลยครับปล่อยเลยได้สร้างเสือสินำไปดอก
ว่ามันเข้าไปแล้วออกอะไร
เอาไปแล้วเอาไป
ออกบ่ได้ บ่ได้บ่ละว่า จุ่มไว้บ่โอ้
โอ้ย เสียงแม่นึกว่าเสียงงู
ยตกใจหมด
ตกใจหมดแม่ ลูกเรา ลูกที่เอาออก มาจากตอนนี้
บ่ได้จ้ะ จุ่มบ่ไว้
เกวันได้จับปูเต่ามาแล้วนะครับเนาะ
ตกใจสิ
คือเสียงพญานาคดอกปื้อเลยล่ะ
ปูได้ไหมยิ้ม
ครับ
จะเคยได้ยินเสียงงูบ่
สร้างเสยว่าเพิ่นเป็นเสียงคือพญานาคนี่ตัว
ป๊าดเอ้า
ครับ
บ่เคยได้ยินเสียงเต่าฮ้องจักเทื่อ
เพิ่นเป็น เพิ่นเป็นเสียสายเดียวกัน
บ้าแม่พี่น้อง โอ้เสียง
ตกใจ
ตัวตกใจเนาะคือว่าเสียงอัน คือว่าเป็นเสียงงูเสียงหยังปูผักบุ้ง เพิ่นบ่กินเด้เนาะ เพิ่นปวดท้องเพิ่นหยัง
อืม
เดี๋ยวผักบุ้งไปนำก่อนนะ
89โอ้89มันครับ ครับผมเดี๋ยวแอดยิมจะติดตามให้เด้อครับเด้อปูมาแต่ทางกำแพงเดี๋ยวจะให้แม่ครูเพิ่งเบิ่งยอดเลขไทยกำแพงให้ว่าครับงบสร้างกำแพงด้านนี้มันเท่าใดนะครับเนาะเดี๋ยวแอดยิมจะให้แม่ครูเพิ่นติดตามให้ ครับผมบางเทื่อก็สิอาจก็สิอยู่กับ เลขไทยกำแพงไม่กี่วัน ครับที่สร้างกำแพงด้านนี้ ครับ
พศ65
เลขไทยที่ FC ปัจจัย FC รวมมานะว่างบสร้างเท่าใดครับ
ค่ะอย่าลืมนะคะ ปู่จะย้ำ
จะ
วันที่ 5 2565เนาะค่ะปู่จะ
ขอโทษ
ครับผม
ย้ำบ่อยคือ2565ค่ะ
มึงนึงเงินเสียอีกเท่าใดก็40,000บ่ครับแตกอีกแล้ว
แม่ค่ะได้
ครับเป็นห้าน้อยได้บ่ครับ
ออกแปดหาทั้งบนทั้งล่าง ห่างค่ะ
หางเซ็งบ่ครับ
ค่ะ
ครับผม ครับก็โชคดีเนาะครับเนาะ
จากคือพักคู่
ครับ ไปครับเอาเพิ่นไปซะเกียร์วันครับผม
ออกมาที่เรื่อง เดี๋ยวถุงผักบุ้งไปเพื่อนน้องก่อน
ครับ บุญหลายตัวได้อุ้มปู จังสันก็มาถือกล้องให้แอดยิมเลยแอดยิมจะ อุ้มปูไป
เดี๋ยวตาเสตาเสเอ้ยตาเสนี่เดี๋ยว มันเอาผักบุ้งไปน้ำก่อน
ครับผมโอ้เกวันเอาอาหารไปปูแล้วเพิ่นอยากปูอยากผักบุ้งบ่ก็ยางมาแตะปลาผักบุ้งแถวบ้านนี่โอ้ยคืออยู่เกวัน ว่าลูกหลานบ่เอาผักบุ้งมาให้ พอบ่มักบักแตงว่าซั่นว่า
ผักบุ้งหลายหลายมึงปลาผักบุ้ง
เอาแล้วครับไปเอาไว้หลายๆมือครับผม
เนาะ
ครับ
เฮ้อ
ลูกขออนุญาตเด้อบัดนี้
ให้เกวันเป็น ให้ลูกหลานอนุญาตจับให้เด้อปู่เด้อ ให้ลูกหลานมีโชคมีหมานเด้อ นะครับ ครับผม ครับเป็นบรรยากาศครับ ครับเนี่ย
ตาเส
ครับ ครับเป็นบรรยากาศเนาะครับเนาะ คุณครับความสวยความงามครับขององค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณ
เขียวเดี๋ยวมันอ่างไว้
ครับผม
บ่
ครับ
มันยก
ครับลูกหลานกสิกรรมนะครับเนาะก็ขอให้ FC ครับได้เบิ่งคลิปนี้แล้วครับก็ขอให้สุขๆมันๆลำๆรวยๆครับคิดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาทุกประการครับก็ขอให้บารมีองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณครับหรือว่าองค์ปู่สังกัจจายหรือว่าองค์ปู่ตา หรือว่าองค์ปู่พญานาคนะครับเนาะดลบันดาลให้ FC ลูกหลานของปู่ทุกท่านสายบุญของปู่ครับมีโชคมีหมานครับคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดอันใดก็ขอให้สมมาตรทุกประการครับเพราะว่าหน้าที่การงานเพราะว่าอันนี้เป็นด้านมุมนี้จะสวยหรูเลยครับ ถ่ายมุมนี้จะเห็นหลังคาไอเห็นโบสถ์ เห็น
ก็สิมูลเข้าไปอย่างเดียวเนาะปลามันอันนี้
ครับ
ลูกเราหันเข้าไปหาจะสิเอายากเนี่ย
ครับเป็นบรรยากาศนะครับเนาะก็ขอ FC สุขๆมันๆก็อย่าลืมนะครับเด้อเป็นตัวเลขที่แม่ครู่เห็นอยู่ข้างปูเตาเมื่อวานนี้ครับเป็นคือปานแดงครับเป็นคือปานแดงเนาะครับเนาะก็เป็นตัวเลข2552ที่แม่ครู่เพิ่นเห็นครับก็ขอ FC ได้เบิ่งคลิปนี้แล้วนะครับการถ่ายทอดคลิปนี้แล้วก็ขอให้สุขๆมันๆลำๆรวยๆครับคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาทุกประการครับบรรยากาศเนาะครับเนาะครับทางทีมงานก็จะกลับหัวแล้วครับบัดนี้ครับก็มาลุ้นกันว่าครับลูกหลานมามื้อนี้ครับปู่ตา เฮาจะเว้าอันใดให้พ่อแม่พี่น้องฟังรับฟังอีกครับก็รอติดตามเด้อครับเด้อครับคลิปต่อไปครับจะมีช็อตใดเด็ดๆที่ปู่เฮาจะเว้าให้ลูกให้หลานฟังก็รอติดตามครับสำหรับคลิปนี้ครับทางช่องจะขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้ก็ขอ FC ทุกท่านครับโชคๆมันๆลำๆรวยๆครับแอดยิมก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับเด้อครับ ขอกราบขอบบุญขอบคุณแทนนาคน้อยครับที่ซอยในงานของนาคน้อยให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีครับปัจจัยที่พ่อแม่พี่น้อง FC ของทางพันมาทั้งช่องยิมนะครับเนาะกับแตงโมครับก็ได้มอบให้นาคน้อยเพิ่นไป ถวายพระหรือว่าจัดในงานทุกสิ่งทุกอย่างก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับที่ครับ ร่วมใจร่วมพลังร่วมใจสายบุญของปู่ตาปู่ชีปะขาวครับที่บ่ถิ่มกันเนาะครับเนาะขอให้บุญกุศลครั้งนี้กลับคืนสู่หาพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเป็นล้านเท่าพันเท่าเด้อครับเด้อ16 กันยายนนี้ครับก็ขอให้โชคๆมันๆลำๆรวยๆกับตัวเลขธูปองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณครับที่แม่ครูมาจุดเมื่อวานนี้ก็คือ 255นะพี่น้องเนาะ255ครับผมก็ขอ FC ทุกท่านครับเฮ็ดหยังก็เจริญรุ่งเรืองนะครับ